สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทานเสาวรสกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นยาช่วยระบายนะคะเพื่อนๆ สำหรับคนที่ท้องผูกนะคะ แนะนำเลยค่ะ เสาวรสเนี่ยค่ะ ระบายดีมาก สาวหวึ่งลองแล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เราจะผ่านะคะ ผ่าครึ่งค่ะ นี่ค่ะ หลังจากผ่าครึ่งเสร็จเราก็เอาเมล็ดออกนะคะ เนี่ยค่ะ ตักใส่ภาชนะค่ะ สำหรับคนที่ท้องผูกนะคะ แนะนำเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกอาจจะไม่สวยนะคะ อาจจะเหี่ยว แต่ว่าก็สามารถทานได้ค่ะ เพราะว่าเมล็ดกับเนื้อข้างในก็ยังทานได้อยู่นะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้ท้องผูกก็สามารถทานได้นะคะ เสาวรสนี่จะมีหลายพันธุ์นะคะเพื่อนๆ พันธุ์ที่เอ่อเปลือกออกสีม่วงๆอะค่ะ ก็มีค่ะ สาวหวึ่งลองทานแล้วรู้สึกว่าช่วยในเรื่องท้องผูกได้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาผ่ากันให้เสร็จนะคะ ตอนนี้ก็ผ่าเอาเมล็ดแล้วก็เนื้อออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวเราก็มาปรุงนะคะ ก็นำเกลือเนี่ยค่ะ นำเกลือใส่นิดนึงนะคะ ปลาย ปลายช้อนชานะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานหวานนะคะ ก็เพิ่มน้ำตาลได้นะคะ อันนี้ไม่ ไม่ฟิกนะคะ เราก็คนเลยค่ะ เพราะว่าเสาวรสจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานนิดนึงค่ะ เราอาจจะใส่น้ำปลาหรือว่าเกลือก็ได้นะคะเพื่อนๆ เราสามารถทานได้ทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะ ที่เราเอาตักออกมาจากลูกเสาวรสนะคะ เราก็ชิมดูนะคะ จะออกเปรี้ยวหวานเค็ม สามารถเพิ่มได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้า มาทานกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ